ล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่บ้านคลองแดนตำบลเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติเพิงไม้เล็กๆนี้เป็นที่ทำงานของคุณตาอุรันดวงประทุม ทุกวันคุณตาจะมานั่งทำคันเบ็ดตั้งแต่เช้าจรดค่ำ คุณตาเล่าว่าเริ่มทำคันเบ็ดมาตั้งแต่เรียนจบป.4 ตอนนั้นช่วยพ่อทำไปตกปลา พอโตมีครอบครัวก็ทำไว้ตกปลาเอง เมื่ออายุมากขึ้นออกไปตกปลาไม่ไหวก็เริ่มมีคนมาจ้างให้ทำเบ็ดขาย คุณตายึดอาชีพนี้เป็นรายได้หลักมาจนถึงทุกวันนี้
ไม่ชอบครับ
ไม้ที่ใช้ทำคันเบ็ดคุณตาไปตัดเองกับมือต้องเป็นไม้ไผ่สีสุกเท่านั้นเพราะมีความเหนียวและทนทาน ได้ไม้มาแล้วก็ตากแดดให้แห้ง
ซุ่ม
ก่อนจะผ่าเป็นซี่ขนาดพอดีความยาวทุกอัน150เซนติเมตรเท่ากัน จากนั้นใช้ปากกาขีดไว้ที่ระยะ 30 เซนติเมตรจากโคนสุดของคันเบ็ดเพื่อกำหนดจุดมัดลวด
คิดมันลำบาก รถมันไม่อยู่
เมื่อเหลาไม้ไผ่เสร็จคุณตาจะทำร่องไว้สำหรับมัดลวดไม่ให้ขยับก่อนมัด แล้วใส่ท่อพลาสติกสำหรับคล้องตัวเบ็ดเมื่อเก็บเบ็ดไม่ได้ใช้งาน การเหลาไม้ไผ่กับมัดลวดใช้เวลาและแรงมากนอกจากนั้นยังต้องละเอียดด้วย
หมายไปอื่นมัน
คุณตาบอกว่าเมื่อก่อนทำเร็วกว่านี้แยะถึงแม้จะอายุ
เลี่ยม
78 ปีแล้วแต่คุณตายังกระฉับกระเฉงสายตายังดีอยู่ทำได้วันละ 50-60 คันขายคันละ 10 บาท หนุ่มน้อยคนนี้คือหลานชายชื่อน้องชินภักช่วยแก้วอายุ 12 ปี น้องชินภักบอกว่าเห็นตานั่งทำแล้วสงสารจึงมาขอช่วยงานตอนนี้ทำเป็นทุกขั้นตอนแล้วจะมาช่วยคุณตาทุกวันหลังเลิกเรียนตั้งใจว่าจะสานต่ออาชีพนี้จากคุณตา
พ่อเฒ่าสอนให้ทำทุกอย่างเลยครับ เกี่ยวกับการผูกเบ็ดทำเหลาไม้ไผ่ครับ เวลาว่างก็จะมาช่วยพ่อเฒ่าครับ ตอนเย็นตอนก่อนจะนอนพ่อเฒ่าก็สายตาไม่ดีแล้วครับ ก็เลยมาช่วยครับเผื่อตอนโตไปจะได้ทำเป็นอาชีพครับ
นอกจากทำคันเบ็ดแล้วคุณตายังทำเครื่องจักสานได้ทุกประเภทโดยเฉพาะสุ่มปลาดูสวยประณีตมาก อันนี้ขาย600 บาท
นี่ก็
ใครสนใจคันเบ็ดที่แข็งแรงทนทาน งานทำมือทุกชิ้นติดต่อคุณตาไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับ
เอาแล้วใครไปตัดไม้ไผ่ให้
ก็ไปตัดเองอยู่หลังบ้านยังตัดเอง
ดึงไหวอยู่78แล้วเนี่ยนะ
บ่อยตามบ้านกินผักใส่หัวก็กิน
กินปลา
ปลา
ปลา
หมูกินไหม
หมูกิน
ควาย
ควายไม่มีไม้
ฮะ
เดินออกกำลังกายเลยมากๆนี่เดินออก
กินกันแหละ
เออ
กำลังกาย
ออกมาไม่ออกกำลังกายเลยเขา
เออ
ทำอยู่ปะนี้ตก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 
ไม่เกลียด
คันเบ็ดที่ลุงทำเป็นเบ็ดไทยครับต่างจากเบ็ดฝรั่งคันยาวสาวด้วยรอก